บทที่ 39 ปุโรหิตมาคะหยิบหมากในพานมาใส่ปากเคี้ยวย่ำอยู่ชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยขึ้นว่า ข้ามัวเดินทางไปมาระหว่างอนุราชปุระและบริเวณก่อสร้างเสียจนไม่มีเวลาพบนางทิศยา มาเห็นเต็มตาอีกครั้งก็เมื่อวานซืนจึงรู้ว่าถึงเวลาแล้วดังที่เคยได้ปรารภกับเจ้าไว้ อีกประการหนึ่งเจ้ามาค้าน้อยก็ดูจะสำแดงอาการหลงไหลเหล่าหญิงโสเภณีที่เมืองท่าจนน่าทุเรศใจนัก นี่เพราะเพื่อนฝูงเหล่าชายเลืองเมืองนั่นแท้ๆเทียว ข้าต้องส่งคนไปบังคับเรียกตัวให้กลับอนุราชปุระหาไม่จะไล่มันออกไประหกระเหินเป็นหมากลางตลาดไปเสียมันจึงได้ยอมกลับมา เสียงที่พูดเริ่มเคืองแค้นอย่างเห็นได้ชัดจำเลยตัวดีถึงกับก้มหน้าซ่อนความรู้สึกอับอายเสียทันควัน ข้ามักจะเสียอารมณ์เสมอ ปุโรหิตมาคะออกตัว พูดถึงเจ้าลูกคนนี้ทีไรแล้วก็ใช่แต่เท่านั้นนะ นาลินีมันยังเผลอบังอาจกล่าวโทษแก่พระเจ้ากัสสปะโดยไม่ยับยั้งเรื่องปิตุฆาตนั่นแหละ พ่อท่าน ครั้งนี้มาค้าน้อยพลั้งปากออกไปทันควัน ข้าไม่รู้ตัวต่างหากเล่าหาไม่ใครจะกล้ากล่าวการเป็นกบฏเช่นนั้นออกจากปาก ใช่สิ ปุโรหิตมาคะหันขวับไปหาบุตรขึ้นเสียงอึงว่า เพราะเจ้าดื่มน้ำเมาเข้าไปละสิแต่ความนั้นก็แพร่เข้าไปทั่วเขตวังหลวงแสดงโจ่งแจ้งว่าเจ้าขาดความจงรักภักดีเสียตั้งแต่ยังมิทันเข้ารับราชการสนองพระเดชพระคุณ ทุต ถ้าเจ้า ไม่ใช่สายโลหิตของข้าแล้วก็เป็นได้ถูกเนรเทศนานแล้ว ข้าหรือสู้อุตส่าห์ประกอบคุณงามความดีเสียทั้งพลังสมองกายใจเพื่อเพิ่มพูนความมั่งคั่งและลาภยศเพื่อเป็นสมบัติตกทอดถึงเจ้าต่อไป แต่เจ้าหาใยดีไม่ พี่ท่าน นางนารินีรีบเอ่ยขัดขึ้น เมื่อเห็นญาติผู้พี่จะบันดาลโทสะแก่กล้าขึ้นทุกขณะ ปุโรหิตเฒ่าขยับกายในท่านั่งเสียใหม่ ใบหน้ายังแดงจัดดวงตาทะมึงทึงหน้าหวาดกลัวยิ่งนัก พราหมณ์หนุ่มผู้บุตรถึงกับเลี่ยงไปบังเงามืดข้างเสาเสียทันควัน ข้าไม่อยากจะโกรธขึ้นถึงเพียงนี้นารินี ปุโรหิตมาค้ากล่าว แต่พูดมากไปเรื่องก็มากขึ้นด้วยข้าจำต้องเก็บความอัดอั้นไว้เพียงลำพังพูดกับมันเหมือนกับพูดกับ นาลินี ข้าไม่อาจจะเว้นชื่นชมธิดาของเจ้าได้หรอก ด้วยข่าวลือเรื่องความสามารถทางด้านภาษาหนังสือนั้นเคียงคู่ไปกับความงดงามเหนือสตรีชาววังทั้งปวง อีกทั้งข่าวคนริษยาก็มีมาก แต่เป็นเรื่องที่ใครทำอะไรไม่ได้หรอก เจ้าอย่ากังวลไปเลย พี่ท่าน เจ้าของบ้านสงบใจพลางกล่าวต่อไปว่า ข้าได้เพียรอบรมให้เมตตาธรรมแก่ศัตรูทุกค่ำคืน นางทิศยาหาได้ละเลยไม่ พระพุทธองค์ทรงแนะไว้เช่นนั้น บัดนี้ก็เนิ่นนานเต็มที พี่ท่านคงรู้แล้วว่า นางทิศยาได้รับการอบรมให้เป็นพุทธมามกะอย่างสมบูรณ์ นางจึงเข้าใจที่จะอโหสิและแผ่เมตตากับผู้เป็นทั้งอริ ทั้งนอกและใน ขอพี่ท่านได้โปรดเข้าใจเจตนาของข้าด้วย ข้ารู้มานานแล้ว ปุโรหิตมาคะกล่าวตอบเรียบๆ แต่ก็ช่างเถอะ เรื่องสำคัญที่ข้าปรารถนาจะพูดกับเจ้าก็คือ เรื่องลูกเจ้าชายหัวดื้อนี่เอง เสียดายที่ไม่ได้เห็นนางทิศยาให้เต็มหูเต็มตาจังหน้า มันจะได้สำนึกว่าหญิงโสเภณีตามเมืองท่านั้น หาได้งามเลิศสะอาดหมดจด เช่นหญิงที่เติบโตมาในกรอบประเพณีอันถูกต้องไม่ มันจักได้รู้อีกด้วยว่าเล่ห์กระเท่ของหญิงเหล่านั้นก็เพียงเพื่อหวังผล รีดเงินใส่พกใส่ห่อยังชีพ หาได้น่าพิศวาสน่าทนุถนอม เช่นกิริยามารยาทละมุนละไมของสตรีที่ผ่านการอบรมเป็นอย่างดี มันจะได้รู้ต่อไปเช่นกันว่า ความเจนจัดทางโลกีของนางพวกนั้นแปดเปื้อนโสมม หาได้เพลิดเพลิน อ่อนหวานน่าภาคภูมิ เช่นความรู้สึกยามได้จับต้องหญิง พรหมจารีไม่ นาลินี ข้าได้คิดถี่ถ้วนแล้วว่า นางทิศยานั้นสมควรอย่างยิ่งที่จะเป็นสิ่งยึดเหนี่ยว ดึงเจ้าโคเปลี่ยวนี้ให้หวนกลับมาในทางอันถูกต้องเสียที คนฟังรู้สึกเย็นเยียบไปทั่วกาย หัวใจสั่นรัวขึ้นมาเฉยๆ อยากจะตะโกนก้องออกไปด้วยซ้ำว่า ต่อให้ยกสมบัติมหาราชามากองตรงหน้า ก็อย่าหวังเลยว่าจะได้ตัวธิดาของข้าไปให้ไอ้บุรุษเลิงเมืองบุตรของเจ้า ชั่วอึดใจนั้น ปุโรหิตมาคะก็กล่าวสืบไปอีกว่า ข้าคำนวณอายุของนางทิศยาดูแล้ว สมควรจะได้มั่นหมายและเข้าพิธีแต่งงานให้ถูกต้องได้แล้ว ประการหนึ่ง ตำแหน่งปัจจุบันของนางทิศยาก็อยู่ในฐานะอันสมควรเชื่อว่าจะทรงพระกรุณาด้วยซ้ำ ทั้งผัวเมียจะได้ตามไปรับราชการสนองพระเดชพระคุณณพระราชวังใหม่พร้อมกันทีเดียว ข้าเองจะตายเมื่อใดก็ไม่อาจรู้ได้ ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปดังหวังก็พอแก่ใจแล้ว นางนารินีฝืนกลืนน้ำลายลงคออีกครั้งก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยเสียงอันแหบแห้งว่า พี่ท่านผู้มีพระคุณ อันความสุขที่พี่ท่านได้นำมามอบให้ข้าเมื่อหลายปีนั้นเป็นเสมือนแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในชีวิตที่มืดด้วยระยะนั้นข้ากำลังอับเฉาเปล่าเปลี่ยวใจเป็นที่สุด นางทิศยาคือแสงสว่างนั่นเอง ข้าได้ทุ่มเททั้งกายทั้งใจให้กับนางจนหมดสิ้นกล่าวได้ว่าข้ายอมตายแทนลูกก็ว่าได้ เมื่อพี่ท่านเสนอปัญหานี้แก่ข้าข้าจึงต้องขอขอบพระคุณพี่ท่านเป็นอีกครั้งที่สองแม้ว่าหากนางทิศยาเห็นดีด้วย ตกลงปลงใจรับมั่นข้าจะตกปากคำรับรองทันที ปุโรหิตมาคะอึ้งไปเล็กน้อยหัวคิ้วขมวดเข้าหากันก่อนจะกล่าวว่า เจ้าเลี้ยงดูนางทิศยาให้อยู่ในโอวาทมิใช่หรือนารินี แล้วเหตุใดจึงต้องถามไถ่ในเรื่องอันเป็นมงคลเช่นนี้เล่า เด็กย่อมต้องปฏิบัติตามคำผู้ใหญ่จึงจะถูกต้องอีกทั้งประเพณีของเราก็เป็นเช่นนั้นนี่เจ้าจะชะล่าใจกระมัง ความงามของนางทิศยานับวันจะเพิ่มพูน สายพระเนตรของพระเจ้ากัสสปะนั้น ย่อมจะไม่คลาดคลาจากนางพระกำนัลรูปงาม มีความสามารถเช่นนางทิศยาจะเพียงเท่านั้นก็หาไม่ ความเยาว์วัยของนางทิศยาเองก็เถอะ ฉวยไปชอบพอกับพลทหารรักษาวังไร้ศักดิ์ไร้สกุลเจ้าหรือจะอาจยับยั้งได้ ไม่ควรเลยนารินีที่เจ้าจะเห็นความสำคัญของเด็กถึงเพียงนั้นหรือเจ้ามีอะไรขัดข้องใจก็เจ้ามาค้าน้อยเป็นหลานสืบสายเลือดมิใช่หรือ ข้านั้นเห็นเป็นเช่นนี้หรอกจึงมิได้ปกปิดเสแสร้งแต่งเติมความดีจอมปลอมใส่หูเจ้า เอหรือเจ้าจะมองบุตรชายพ่อค้ามั่งคั่งไว้แล้วบอกเสียก่อนว่าเมื่อมีผู้มาสู่ขอธิดาของเจ้านั้นรำพึงเสียเถิดว่าความดีงามสารพัดชนิดที่ฝ่ายชายแอบอ้างเพื่อให้เจ้าเห็นดีเห็นงามไปด้วยอาจจะจอมปลอมทั้งสิ้นกว่าจะรู้ไส้แท้ธิดาของเจ้านั้นแหละจะได้รับทุกขเวทนา นี่ญาติต่อญาตินักหนาประการใดย่อมกำราบ หนักหนาประการใดย่อมกำราบกันได้ทั้งเจ้าและข้ามิใช่หรือ นางนารินีเม้มปากเข้าหากัน นิ่งไปชั่วอึดใจก่อนตอบว่า พี่ท่าน ข้าหาได้คิดเตรียมการเรื่องยกธิดาให้แก่ผู้ใดไม่ อีกประการ นางทิศยาก็อายุยังไม่เต็ม15ดี เพิ่งจะ13ครบถ้วนเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง ยังเด็กทารกที่จะคิดเรื่องการมีเหย้ามีเรือนนะพี่ท่าน พูดถึงอายุก็มารดาเจ้าเล่า มีอายุตั้งแต่เพียงเท่าไหร่ ข้าจำได้นะ14เท่านั้นมิใช่หรือ ตัวอย่างไม่ไกลเลย ก็พระนางศรีเทวีอย่างไรเล่า เมื่อนายพลมิการะ ถวายตัวให้เป็นชายาของเจ้าชายกัสสปะครั้งนั้นน่ะ พระชันษาเพิ่งจะ14แล้วอย่างไรเล่า เวลานี้พระชนมายุไม่ถึง20ก็ทรงมีพระราชบุตรถวายแล้ว พี่ท่าน เจ้าของบ้านอ้อมแอม ข้าขอเวลาไถ่ถามลูกสักนิดก่อนเถิด เจ้าหลง เป็นความหลง หาใช่ความรักไม่ สตรีรุ่นเดียวกันกับนางทิศยา ล้วนมีผู้สู่ขอไปออกเรือนทั้งนั้นชะรอยเจ้าจะเก็บตัวนางทิศยาไว้ชื่นชม จนนางง่อมไปกับต้น เหมือนกุหลาบหอมที่เจ้าของไม่กล้าแม้แต่จะเด็ดประดับไว้ในแจกัน เชยชมใกล้ตัวกระมัง เสียงของปุโรหิตมาคะออกไม่พอใจจนรู้สึก หามิได้ นางนารินีรีบตอบ ข้ากับลูก ความรักระหว่างมารดากับธิดานั้น อยู่บนรากฐานแห่งความหวังดี และเสียสละหรอกพี่ท่าน หาใช่ความหลงไม่ ข้าเพียงขอถามไถ่ลูก อีกประการที่พูดถึงอายุ ข้าเองมีความเห็นส่วนตัวจากประสบการณ์ของตนเอง ได้รู้ได้เห็นการบังคับข่มเขาโคขืนให้กินหญ้ามากต่อมาก มาถึงตัวเอง ข้าได้อ้อนวอนมารดา ท่านประเสริฐนัก เมื่อท่านโกระมาสู่ขอ ข้าจึงได้ขอเวลาทำความรู้จักให้พอใจ แล้วจึงรีบรับมั่น อายุของข้าครั้งนั้นเป็นที่หยามหยันจากเพื่อนฝูงว่าแก่เกินออกเรือน แต่เชื่อเถิดว่าข้าและท่านโกระมีความสุขสมบูรณ์นัก ข้าจึงได้ตั้งใจไว้ว่าจะปฏิบัติตนดุจเดียวกับมารดาผู้มีพระคุณ นางทิศยาก็รับรู้ไกลๆอยู่บ้าง ขอพี่ท่านโปรดเข้าใจเถิด ปุโรหิตมาคะเม้มริมฝีปาก ก่อนจะคลายออกช้าๆ พลางเอ่ยขึ้นว่า ที่ข้าพูดมาทั้งหมดก็หวังเช่นกันว่าเจ้าจะเข้าใจ แท้ที่จริงเจ้ามาค้าน้อยก็หาได้ทันผูกสมัครรักใคร่นางทิศยาไม่ แต่ข้าก็จะรอก็แล้วกัน บางทีให้นางเติบโตอีกสักหน่อย เจ้าลูกชายของข้าคงจะมีตามองเห็นว่าสาวพรหมจารีเช่นนางทิศยานั้นน่ามองซะยิ่งกว่าหญิงโสเภณีหน้าตาเปรอะด้วยสีแต้มเหล่านั้น เป็นพระคุณยิ่งที่พี่ท่านเข้าใจเช่นนั้น เจ้าของบ้านแทบจะถอนใจออกมาดังๆ สิ่งที่หนักอึ้งอยู่ในอกค่อยๆลดลง เสียงญาติผู้พี่กล่าวอีกว่า ข้าจะขอร้องสักอย่าง เชื่อว่าเจ้าจะทำได้ ในเมื่อเจ้าขอร้องให้ข้ารอ ข้าก็จะรอ แต่ขอได้บอกกล่าวให้นางทิศยารู้ตัวแต่เนิ่นๆว่า นางนั้นได้มีผู้จับจองแล้ว ไม่สมควรหันไปวอกแวกมองบุรุษอื่น ควรจะให้นางรู้ด้วยอีกว่า ชายผู้จะเป็นสามีในอนาคตคือใคร และเจ้า หันมาพูด ผู้พูดหันมาหาบุตร เจ้าผู้ใช้ความเป็นบุรุษครบถ้วนแต่ป่านนี้ เมื่อถึงเวลาที่ต้องใช้เสน่ห์ชาย ผูกมัดหญิงพรหมจารีผู้มีความงาม และเหมาะสมจะเป็นแม่ศรีเรือนของเจ้า ข้าก็หวังว่าเจ้าคงประสบความสำเร็จ ชนะใจนางทิศยาได้โดยง่าย ไปบอกลาคารวะอานารินีเสีย ดึกแล้วภารกิจของข้ามีมาก ร่างสูงชะลูดนั้นค่อยๆออกจากเงามืดหลังเสา คารวะเจ้าของบ้านทั้งๆก่นว่าในใจแทบไม่เป็นสัม อีเด็กนั่นหรือจะน่าพิศวาสถึงขั้นมานอนเคียงข้างเราไปชั่วชีวิตเห็นจะไม่มีวันเสียละ แม้พ่อท่านจะบังคับให้เข้าพิธีก็จะจำใจทำตาม แต่คอยดูเถอะข้าจะออกฤทธิ์ให้นางรู้เสียว่าไม่มีอำนาจใดๆบังคับข้าได้ นอกจากตัวข้าเองหรอก นางนารินีออกไปส่งญาติถึงหน้าบ้านแล้ว จึงถอยกลับกำชับให้นางทาสีปิดประตูให้ดี แล้วนางก็กลับขึ้นที่ห้องพักส่วนตัวชั้นบน แต่ยังไม่ทันผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อนั่งสมาธิปฏิบัติ ร่างแบบบางของธิดาบุญธรรมก็ปรากฏที่หน้าประตู นางอ้าแขนออกรับร่างที่โผล่เข้ามาหา กอดไว้กับอก แม้จะรู้ว่าจำนวนปีที่ผ่านไปได้ทำให้เด็กหญิงน้อยๆนั้นเจริญเติบโตเกินกว่าจะกอดไว้ในท่านั้นก็ตาม หากความรู้สึกบางอย่างที่ท่วมท้นขึ้นมาไม่อาจยับยั้งไว้ได้ นางจูบที่เรือนผมอันหอมกรุ่นด้วยกลิ่นดอกไม้สดที่ประดับไว้งดงาม เชยคางมนของนางทิศยาขึ้นพิจารณา ใบหน้ารูปไข่ค่อนข้างยาวนั้น ขาวผ่องเป็นนวลปลั่ง อิ่มเอิบนัก คิ้วโก่งงาม ดวงตาดำขลับ หวานซึ้ง จมูกโด่งแหลม กับปากจิ้มลิ้มสีกุหลาบอ่อนได้รูป ทำให้นางนารินีต้องทอดถอนใจ ซ้ำนึกหวนเปรียบเทียบบุรุษผู้จะก้าวเข้ามาครอบครองชีวิตของธิดาบุญธรรม ยังไม่ทันจะเอ่ยว่ากระไร นางทิศยาก็กล่าวขึ้นเสียก่อนว่า แม่ท่านของลูกเป็นพระคุณเสียยิ่งกว่าสิ่งใดในโลกที่ไม่ตอบตกลงยกลูกให้มาค้าน้อย มารตีแอบบอกเมื่อเห็นพ่อท่านมาเยือนว่าคงเป็นเรื่องที่ใครๆพากันคาดคะเน ขอแม่ท่านอย่าได้โกรธที่บังอาจลอบฟังการสนทนาของผู้ใหญ่ แต่ลูกกลัวนักว่าจะโชคร้ายถึงกับต้องรับมั่นมาค้าน้อย เจ้าจงเกลียดจงชังถึงอย่างนั้นทีเดียวหรือ ผู้สูงวัยกว่าเอ่ยถามอย่างเอ็นดู นางทิศยาเงยหน้าขึ้นแล้วถอยออกจากอ้อมกอดมานั่งตัวตรงใกล้ๆตอบว่า พี่มาคะนั้นต่างหากที่เป็นฝ่ายเกลียดชังลูกมานานเต็มที ดูเหมือนตั้งแต่จำความได้ถึงเวลานี้ก็เถิดค่ะพี่มาค้าน้อยหาได้ญาติดีกับลูกไม่ มารตีพูดอะไรกับเจ้าอีกไหนบอกแม่มาสิ นางเล่าแต่เพียงว่าท่านพ่อเคยทาบทามขอมั่นพี่มาค้ากับลูกแต่เนิ่นๆนอกจากนั้น คนพูดทำท่าคิดแล้วกล่าวต่อไปว่า นางบอกว่าเด็กหญิงทุกคนอายุ 13-14 ขนาดลูกไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะต้องออกเรือนมีครอบครัวคนข้างบ้านเราอายุเท่ากันกับลูกก็ออกเรือนไปเมื่อวานซืนนี้เอง นางยังได้ไปช่วยงานอีกด้วยคนในบ้านต่างพากันเฝ้าดูว่า เมื่อไรจะมีพิธีมงคลเสียที แล้วเจ้าคิดอย่างไรกับคำบอกนั้น ใบหน้าสวยงามผุดผาดจับตาของนางทิศยาปรากฏรอยยิ้มบางๆเกลี่ยอยู่ทั่วไป ดวงตาโศกซึ้งคู่นั้นดูเลื่อนลอยเหมือนตกอยู่ในความฝันขณะพึมพำออกไปว่า ความปรารถนาของลูกอยู่ไกลลิบจากเรื่องที่นางมารตีบอกเล่าให้หมกมุ่นหรอกแม่ท่าน เรื่องการออกเรือนดูเด็กหญิงทุกคนจะเฝ้าคำนึงถึงแต่ลูกมีของรักสิ่งที่ลูกรักและผูกพันแน่นหนาจนไม่อาจคิดเรื่องอื่นเสียแล้วสิ่งนั้นนับวันจะมีความสำคัญยิ่งขึ้น ลูกหมกมุ่นจะประกอบความสำเร็จในเรื่องนั้นจนไม่คิดว่าอะไรจะสำคัญมากไปกว่าสิ่งที่ลูกปรารถนา ทิศยา นางนารินีทาบมือลงบน นางนารินีทาบมือของนางลงบนไหล่ของธิดาบุญธรรมอย่างอ่อนโยน บอกแม่ทีหรือว่าของรักนั้นคืออะไร คงไม่ใช่ม้าอัศเสระที่เจ้าฝืนคำสั่งแม่ออกไปหัดควบขับจนชำนาญหรอกนะ แม่ท่าน ผู้อ่อนวัยกว่ายิ้มพราย ลูกได้ยินพ่อท่านกล่าวถึงของรักของลูกเมื่อครู่ว่าชื่นชมนัก พาให้ลูกคิดถึงผู้ให้ยิ่งนัก ป้าท่านอย่างไรคะ หนังสือและผงเขม่าตะเกียง เหล็กแหลมสำหรับขีดเขียนและใบลาน ของรักเท่าชีวิตที่ลูกกล่าวถึง ดวงตางดงามดุจดวงดาวในคืนเดือนมืด ส่งประกายเจิดจ้า การแสดงแบบสังบารณตกะ ซึ่งจะเปิดแสดงครั้งแรกณพระราชวังใหม่ ยังการเล่นแบบปรากรณะและปราหันสนะ ลูกกำลังพยายามฝึกหัดทุกวันค่ะ แม่ท่าน เพื่อต่อไปความฝันที่อยู่ในขอบเขตจำกัด จะได้ถ่ายทอดออกมาเป็นละครจริงๆ มีตัวแสดงกระโดดโลดเต้น สมดังที่ลูกใฝ่ฝันไว้ โอ ทิสยา นางนลินีคลายยิ้มออกมาได้ พึมพำขึ้นว่า ทูนหัวของแม่ นี่กระมังที่มารตีแอบมาฟ้องเสมอว่า แสงตะเกียงในห้องพักของเจ้า มักจะจุดสว่างจนดึกดื่นค่อนคืน บางคืนถึงกับว่าพระจันทร์นั้นเลยกึ่งกลางห้องท้องฟ้าไปชั่วหนึ่ง เจ้าก็ยังหาหลับนอนไม่ มารตี ผู้พูดหัวเราะหึ่ นางหาว่าลูกพร่ำเพ้อกับดวงจันทร์ ขอพรให้ได้พบชายในฝัน โธ่ ฟังดูน่าขำน้อยไปไหมคะ เวลากลางคืนนั้น ทุกอย่างเงียบสงัด ลูกมีเวลาเป็นของตัวเองมากกว่ากลางวัน นอกจากจะคอยตามเสด็จเฝ้าแหนพระราชินีแล้ว กุณฑิยังคอยเย้าแหย่เรื่องที่ลูกคิดจะขีดเขียน หาว่าเป็นนักโกหกชั้นยอด ทำให้คนร้องไห้ หัวเราะเพียงแค่ลิขิตเป็นตัวอักษร เจ้าโกรธกุณฑิละสิ มารดาอุปถัมภ์ถามอย่างเอ็นดู นางทิศยาส่ายหน้า ลูกคงโกรธกุณฑิไม่จริงจัง เพราะพอถูกเย้าแหย่มากเข้า นางก็เข้ามางอนงอขอโทษร่ำไป มากนักต้องวิ่งไล่ตีกัน บางครั้งถึงกระชากผมเผ้าหลุด ถูกทำโทษเสียทั้งคู่ แต่ลูกก็คิดว่าชาตินี้คงโกรธกุณฑิไม่ลงหรอกค่ะ แม่ท่าน เจ้ากล่าวถึงการแสดงละครแบบปากรณะ และแบบปาหันสนะ ทิสยา ใครเล่าเป็นผู้แนะนำบทวรรณคดี และยังละครและพิธีแสดงต่างๆ ให้เจ้าได้ร่วงรู้ แม่ท่าน น้ำเสียงที่เอ่ยตอบของนางทิศยาแหบแห้งลงจนผู้ฟังรู้สึก บุคคลเดียวที่ลูกถือว่ามีพระคุณเทียบเท่าแม่ท่านก็คือ ป้าศศิเลขา ภรรยาแม่ทัพเรือ ผู้น่าเวทนานัก ป้าท่านได้เล่าเรื่องวรรณคดีต่างๆให้ลูกฟังอยู่เสมอ ทั้งยังอธิบายอีกว่าปากรณะนั้นคือบทละครที่เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน ดังเช่นความหวังของลูกในอนาคต ลูกปรารถนานักที่จะเขียนเรื่องราวบางอย่างให้สอดคล้องกับชีวิตผู้คนในอนุราชปุระ จัดหาตัวแสดงแม่คะ ลูกยังไม่อาจจะบอกได้ว่าหากสิ่งที่เกิดจากความคิดของคนได้มีโอกาสเป็นตัวตนขึ้นมา วันนั้นจะน่าภาคภูมิใจสักเพียงใด ส่วนการเขียนแบบปาหันสนะนั้นคือบทละครตลกนั่นเอง ทิศยา นางนาลินียกมือของตนทั้งสองขึ้น ประคองใบหน้างดงามของธิดาไว้อย่างรักใคร่ แม่ไม่เคยกล่าวชมความงามของเจ้าเลย แต่วันนี้ขอจะกล่าวเป็นครั้งแรกว่า เจ้านั้นนับเป็นสตรีผู้มีความงามเป็นเลิศ ไม่ว่าจะผิวพรรณอันขาวละเอียดดุจงาช้าง หรือลักษณะอันมีสง่าราศีตามกำเนิดก็ตาม ย่อมเป็นที่พึงพอใจแก่บุรุษผู้มีโอกาสทอดสายตามาพานพบ และในขณะเดียวกัน ย่อมเป็นที่อิจฉาแก่สตรีผู้มีความด้อยกว่าเจ้า เจ้าจงจำคำแม่ไว้ให้จงดี จงระวังรักษาตัวของเจ้าให้ยึดมั่นอยู่ในพรหมวิหารสี่ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา จงอโหสิแก่ผู้เป็นศัตรู แผ่บุญกุศลให้ผู้คิดร้าย หมั่นรำลึกถึงความเกิดและความตาย สังขารอันไม่เที่ยงแท้ มีแก่ เหี่ยวย่น ผุพัง ตามวาระของคน คุณความดีและความรู้ที่เจ้ามีนั้น ประเสริฐเสียยิ่งกว่าความงามแห่งสังขารอันไม่เที่ยงแท้นั้น แม่จะไม่บังคับขู่เข็นให้เจ้าออกเรือนเช่นมารดาหญิงอื่น แม้หากว่าเจ้าพอใจดำรงตนเช่นนี้ตลอดไปก็ตาม มือเรียวงามทั้งสองข้างประนมลงกราบแทบฝ่าเท้าของนางนารินี เสียงอ่อนหวานสดใส พึมพำขึ้นว่า เป็นพระคุณยิ่งแล้วแม่ท่าน ลูกจะเพียรปฏิบัติตามคำสั่งสอนไม่ให้ผิดพลาดลงได้ ผู้สูงวัยคลี่ยิ้มอย่างชื่นใจนัก เอ่ยต่อไปว่า แม่หาได้ยินดีในตัวเจ้ามาฆะน้อยสักนิดเดียว ทั้งที่ก็เป็นหลานโดยแท้ แต่สายตาคนแก่ๆนั้นไกลนัก ไม่มีวันที่จะได้มีความสุขไปได้ ถ้าจะต้องตกเป็นภริยาบุรุษผู้เอาแต่ใจตัวเช่นนั้น จงห่างไกลไปนะลูก อารมณ์คนเปลี่ยนไปมาเหมือนกระแสน้ำ เจ้าอย่าได้ไว้ใจเป็นอันขาด ไปนอนเสียเถิด ดึกแล้ว แม่จะกลับขึ้นไปบำเพ็ญสมาธิสักครู่ แสงไฟจากตะเกียงชั้นล่างค่อยๆหรี่ลงทีละน้อย ทั้งแม่และลูกเดินเคียงข้างกันขึ้นสู่ที่พำนักชั้นบน ดวงจันทร์คล้อยเลยกึ่งกลางท้องฟ้าไปแล้วนั่นแหละ แสงตะเกียงดวงสุดท้ายจากห้องพักนางทิศยาจึงหรี่ดับลงเช่นทุกวัน จบบทที่ 39